ครับก็กล่าวสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองใหม่บางปะกงนะครับ จุดๆนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะแต่ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นใต้ต้นหางนกยูงนะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับก็มาสาย วันนี้นักตกปลาเยอะมากนะครับ ผิดคาดนะครับไม่น่าเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดานะวันนี้เป็นวัน วันวันพฤหัสนะครับแต่นักตกปลาเยอะมาก นะครับก็เลาะๆหาที่ลงเรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้ นะ ก็เดี๋ยวได้ที่ลงแล้วนะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะล่มหน่อยนะฮะ ทางนู้นก็มีนักตกปลาอยู่นะครับซ้ายขวามีนักตกปลาเต็มไปหมดเลยวันนี้ นะครับก็ในส่วนของเหยื่ออุปกรณ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอุปกรณ์ก็เป็นตะกร้อตายเหมือนเดิมนะตะขอ ศูนย์จุดห้า นะ ใช้เม็ดโฟมเล็กนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเหยื่อเนี่ยก็จะมาผสมหน้างาน ส่วนนี้จะเป็นหัวเชื้อที่ผมผ่าแล้วนะครับ ก็พร้อมผสมนะครับก็คือก็จะมาผสมแต่กับลำอย่างเดียวก็จะมีมีลำ นะครับมีลำสดแล้วก็มี โอเมก้านะครับ แค่นี้นะครับก็ส่วนผสมก็จะประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว มีอ๋อมีน้ำกะทิเพิ่มเติมนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีน้ำกะทิเพิ่มเติมนะ ก็ส่วนส่วนผสมก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาผสมให้ดูกันนะครับว่าผสมอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยว ในส่วนของ เอ่อการผสมเหยื่อนะ นะครับก็ เอาลำนะครับห่อหนึ่งเลย ลำหนึ่งห่อนะ โอเมก้านี่ก็ไม่เยอะนะครับสักสองกำมือพอ ไปสองกำมือนะครับ อ่ะสามก็ได้อ่ะสามกำมือ <laughs> สามกำมือนะโอเมก้านะครับ แล้วก็อันนี้หัวเชื้อนะหัวเชื้อนี่ก็ สักประมาณสองถึงสามกำมือนะครับ นี่นะสอง สาม แค่นี้ก็น่าจะตกได้หลายหลายไม้อยู่นะครับ ก็ใช้ใช้ให้หมดนี้แล้วเราค่อยผสมใหม่อีกทีนึงนะครับแบบเดิม ไม่ยุ่งยากนะ ส่วนน้ำกะทิเราก็ใส่ไปพอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะหรอกมันเหนียวนะมันเหนียว แล้วก็คือเพิ่มเพิ่มกลิ่นเพิ่มความมันให้กับเหยื่อนะครับใส่ไม่เยอะนะ พอแค่นี้พอมันจะเหนียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็โคเลโคเล นะครับ ประมาณนี้ แค่นี้แหละครับเหยื่อ โคเลโคเลให้เข้ากันเอาใส่น้ำ ตอนเราผสมน้ำไม่ต้องไปนวดเหยื่อนะครับแล้วก็คนๆเอานะครับ ไม่ต้องนวดนะ นะครับก็คือตอนที่เราผสมน้ำเราก็คนอย่างนี้เลย ไม่ต้องนวดนะอย่าไปนวดมันนะ ไป ประมาณนี้ นะครับก็ คลองใหม่เนี่ยผมไม่ได้มานานแล้วนะน่าจะเป็นปีแล้ว แต่มาลองดูนะครับ <laughs> จะมีผลงานหรือเปล่า นะครับแต่นักตกปลาเยอะมากเลย มีนักตกปลาก็ส่งงานกันเยอะนะ นะครับก็มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ก็อดใจไม่ไหวนะครับก็เลยต้องมา <laughs> โอเคครับ โอเคประมาณนี้ได้แล้วเดี๋ยวโอเค นะครับโอ้ยเย็ดเป็ด <laughs> ตัวเกี่ยววันนี้ใช้เม็ดโฟมนะครับก็ไม่ได้ทำมันหมูมานะครับ ก็ขี้เกียจทำนะง่ายๆเลย <laughs> โอเค ก็ในส่วนของ ตะกร้อก็จะเป็นเหมือนเดิมตะกร้อตายตะกร้อรีเวทนะครับตะขอ ศูนย์จุดห้า นะ เป็นของ Yahoo นะครับแบบชุบแข็งนะ ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตะกั่วห้ากรัมแค่นี้พอ นะครับเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ก็ช่วงนี้เขาก็ส่งงานกันเยอะนะครับ ปลานิลปลาตะเพียน กินจัดมากเลยตอนนี้หมายหมายคลองคลองใหม่บางปะกงตอนนี้ดังมากนะ นักตกปลาส่งงานกันเยอะนะครับก็ นี่ครับ ประมาณนี้นะ เม็ดโฟมนะครับ แค่นี้ครับ ไปลงเบ็ดกันเลยดีกว่า ว่าอยู่ทำไม
เป็นลำใช่ไหม ทำไมตีแค่ยัง
ลองดูลองดูอ่ะ
โอ้ ของจริง
มึงเริ่มกินแล้ว หรือว่าตัวน้อยวะเนี่ยตัวน้อย
อะไร โอ้
มาแล้วครับไม้แรกตัวน้อยอ่ะ <laughs> เพิ่งตีไปเมื่อกี้ ไหนเอากระชังมาใส่
นี่
ปลาน้อย นะครับตัวที่สองไล่มาติดๆนะ ตัวน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> กินแรงด้วย เอ้ย เปลี่ยนล้วนๆเลย อย่า โอ้โห จะขนาดนั้นเลยเหรอ
บอมพี่บอม
ไปเร็ว โอ้เอาอีกแล้ว
ฮะ
เอาอีกแล้ว เฮ้ยงานน้อยๆนะคันแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไม่ตายแล้ว อะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ ก่อนไปก่อน โอ้ไม่ไหวแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เพียนอีกแล้ว ไอ้เนี่ยเป็นไง ไม่หวานไม่ไหวอะครับ โอ้กินจัดมากเลย กินเอากินเอาเลยนะครับ โอ้ย เริ่มขยับไซส์แล้วตะเพียน เพียนเนี่ย โอ้ เริ่มขยับไซส์แล้ว มาอีกแล้วครับโอ้กินจัดมากเลย โหดเกินโหดเกิน เอาโอ้ยมาแล้ว เฮ้ย ตัวตีไปเมื่อกี้
โอ้ยธรรมดา
เนี่ยตีไปเป็นชิ้นนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วน้องน้ำมินเหรอ ปึ๊บ เอ้าไปตกน้ำแล้วปลา เออ มาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอะครับ โอ้ย มาแล้วครับ โอ้ยกว่าจะได้เห็นตัว ใสสวยอยู่ ฮันนะฮันนะฮันนะโอเคอยู่นะปลาอ้วนมากครับ นิ่มนิ่มนิ่ม อ่ากว่าจะเห็นตัว นะครับได้เวลาส่งงานแล้ว นี่นะผลงาน ห้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับสองคนนะนะครับ <laughs> ไหนดูโอ้ย <laughs> มีแต่ตัวน้อยนะหลักๆก็ตัวน้อยตะเพียนน้อยนะครับมามีปลานิลไซส์สวยๆมาสองสามตัวมั้ง นะครับโอ้โหจัดจ้านเลยเฮ้ยลองชั่งดูเปล่าลองชั่งดูไหม <laughs> เดี๋ยวก่อน
ลองดูพี่ลองดู
ลองชั่งดูนะเดี๋ยวก่อนมีตาชั่งอยู่นะ มีตาชั่งอยู่ โอเคเอ้ย
ต่ำกว่าห้ามั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ อย่าบอกนะไม่ได้เอาตาชั่งมาเอ้ยเอามาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองชั่งดูนะโอ้ย ตะเพียนไซส์สวยๆมีประมาณสามสี่สองสามตัวป่ะสามสี่ตัว เดี๋ยวลองชั่งดูนะ ว่าเป็นไง
เดี๋ยวไหนเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนี่ยข้างล่างเลย อืม
เดี๋ยวนี้เหรอ
อืม นั่นแหละ ลองชั่งดูนะ ยกเลย ซึบ ไปไหน <laughs> ห้าโลเก้าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ห้าโลเก้าเกือบหกโลนะ <laughs> โอ้ยดู โอ้ยหลักๆก็มีแต่ตะเพียนน้อยนะ นะครับปลาไซส์สวยๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย
นี่แหละครับสำหรับหมาย
มันจัดจ้านมาก คลองคลองใหม่บางปะกงนะ โอ้เด็ดดวงมากเลย <laughs> ห้าโลเก้าอ่ะ โอเค ตอนตอนตกเนี่ยมันก็โอเคนะแต่ตอนทำอะ <laughs> นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะก็ประมาณสี่โมงเออห้าโมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็นนะ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับหมายคลองใหม่บางปะกงนะครับเอ่อตรงนู้นจะเป็นตรงที่ผมเคยทำคลิปแรกๆนะครับตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นใต้ต้นหางนกยูงนะครับตรงนี้ จะประมาณนี้โอเคอยู่นะ นะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับหมายคลองใหม่บางปะกงนะปลาใหญ่ไม่เข้าเลยนะครับไซส์สวยๆไม่เข้าเลยมีแต่ปลาน้อย ครับประมาณนี้นะหมายนี้ เด็ดดวงจริงๆนะครับ ก็ ตอนทำจะทำยังไงแค่นั้นแหละครับ โหดเกิน <laughs> โอเคครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกที ก็เดี๋ยว วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม